สวัสดีครับเอ Runstop นะครับ วันนี้เราก็มาจะมาคุยกันสบายๆนะครับ อยากรู้ไหมทุกคนว่าบริษัทผลิตรถยนต์แห่งแรกของโลกคือบริษัทรถอะไร อันนี้เอก็ไปหาประวัติศาสตร์มาให้นะครับคร่าวๆ บริษัทรถยนต์นะครับที่ผลิตรถไม่ได้ผลิตรถคันแรกนะครับ แต่เป็นบริษัทรถยนต์ที่จดทะเบียนบริษัทแรกของโลกนะครับ คือบริษัทเปอร์โยที่อยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยครับบริษัทเปอร์โยนะครับจดทะเบียนเป็นเป็นบริษัทแรกของโลกครับประวัติศาสตร์เนี่ยประมาณ สองร้อย กว่าปีนะครับเปอร์โยเนี่ยครับจดทะเบียนบริษัทเนี่ยครับในปี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับปัจจุบันก็ สองร้อย ปีเกือบพอดีเลยนะครับเปอร์โยเนี่ยครับทำหลายอย่างมากก่อนที่จะมาทำรถยนต์นะครับเขาจะทำพวกเอ่อร่มทำตัวปั่นกาแฟ ถ้าใครไปแคมปิ้งครับทำกาแฟเองเนี่ยครับบดเม็ดกาแฟเนี่ยเปอร์โยเนี่ยครับเป็นคนทำที่บดเมล็ดกาแฟ ถ้าใครไปที่เปอร์โยที่ฝรั่งเศสนะครับมันจะมี shop อยู่เหมือนกัน ขายอุปกรณ์เปอร์โยจากซิงเกอร์เปอร์โยก็ทำจักรยานเปอร์โยก็ทำแต่จริงๆเปอร์โยครับเขาเริ่มต้นมาจากการเป็นโรงงานผลิตเหล็ก ผลิตเหล็กคือเหล็กแปรรูปนะครับอันดับแรก ๆ เลยก่อนที่จะมาทำรถยนต์เนี่ยเขาทำจักรยานมาก่อนเปอร์โยเนี่ยครับเขาเป็นเอ่อ Family Business ที่ทำหลาย ๆ อย่างนะครับการแปรรูปวัตถุดิบคือเหล็ก แปรรูปขึ้นมาอย่างจักรยานเนี่ยเราเราก็แปรรูปจากท่อนะครับมาประกอบกันให้มันเป็น body และสามารถปั่นได้เปอร์โยเนี่ยถ้าใครนึกถึงภาพจักรยานรุ่นแรก ๆ เนี่ยคือจักรยานล้อใหญ่ที่เราเรียกเอ่อ tricycle ที่มันเป็นล้อข้างหน้าล้อใหญ่ ๆ ครับข้างหลังเป็นล้อเล็ก ๆ เปอร์โยครับเป็นหนึ่งในบริษัทที่ผลิตจักรยานยุคโบราณแรก ๆ เหมือนกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับเปอร์โยก็พัฒนาตัวเองนะครับผลิตเครื่องยนต์เปอร์โยเนี่ยเป็นเจ้าแรก ๆ เลยนะครับที่ผลิตเครื่องยนต์ สี่ จังหวะก็คือ สี่ สูบนะครับ สิบหก วาล์วคันแรก ๆ ของโลกเลย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ถ้าจำไม่ผิด ช่วงนั้นเนี่ยเปอร์โยเนี่ยผลิตเครื่องยนต์ตัวนี้ และเปอร์โยเนี่ยครับมีคอนเซ็ปต์คือความทนทาน ถ้าใครนึกถึงภาพโลโก้เปอร์โยจะเป็นรูปสิงห์ครับ จะพูดถึงความแข็งแรง ความอดทน ความบึกบึน เปอร์โยเนี่ยครับเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ในยุโรปนะครับที่มีความทนทานมาก มีการแข่งขันแปลกๆของเปอร์โยเองที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยเอารถไปแข่งกับม้ากระโดดข้ามเนินนะครับ กระโดดข้าม fence พวกนี้ครับขับแข่งก็คือเอารถนะครับรุ่นโบราณเลยที่เป็นรถเหมือนเหมือนฟอร์ดรุ่นเก่า แต่จะเป็นทรงหน้ายาวนิดนึง ขับกระโดดกระโดดข้ามรั้วครับกระโดดเลย แข่งกับม้าดูว่าใครจะชนะ หรือแข่ง drift ในรถแบบโบราณเลยนะครับ ขับ drift ขับกลิ้งกลิ้งเป็นทรงทรงถังครับกลิ้งเลยนะครับ ขับมาแล้ว drift ปุ๊บแล้วให้รถมันกลิ้ง มีการแข่งแบบแปลกๆมากของเปอร์โยเพื่อทดสอบความทนทาน และแน่นอนเปอร์โยเนี่ยไม่ได้ค่ายขี้หมูขี้หมาครับเปอร์โยชนะเลอแมงสามครั้งนะครับเลอมังเนี่ยครับชนะ สาม ครั้ง แล้วก็มีประวัติศาสตร์หลาย ๆ อย่างนะครับที่เปอร์โยทำ pike climbing ก็คือปีนเขา ทำเวลาได้ดีที่สุดเนี่ยเปอร์โยก็เป็นหนึ่งในในรถที่สามารถทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็บ้านเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่นำเข้ามาก็จะมีเปอร์โย สามศูนย์ศูนย์ห้า เอ่อ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า มั้งถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเหลืออยู่ สอง รุ่น เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเปอร์โยเนี่ยเรามีการนำเข้าโดยทางยนตกิจประกอบแล้วก็นำเข้า ก็เป็นรถที่อยู่กับคนไทยมานาน แล้วก็ประวัติศาสตร์เนี่ยนานมาก เครื่องยนต์เนี่ยเอเชื่อว่าเครื่องยนต์ถ้าพูดถึงเปอร์โยเนี่ยเราจะกลับไปคิดถึงเปอร์โย สี่ศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า ที่เป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ไอ สิบหก ก็คือเปอร์โย สี่ศูนย์ห้า จี ที อาร์ เนี่ยครับ จี ที ไอ ไม่ใช่ จี ที อาร์ จี ที ไอ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาชนะตัวแรลลี่ และเอก็ยังเชื่อว่าถ้าใครอยู่ในสายเปอร์โยเนี่ยจะชอบเครื่องยนต์ตัวนี้มาก เป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งที่คุณเข้าไปขับในรถคันนี้แล้วสามารถวิ่งได้ประมาณ สองร้อย ต้นๆเลย แข่งกับพวก สาม เอส Turbo พวกหลายๆค่ายที่เป็นค่ายญี่ปุ่น เปอร์โยก็จะมีเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นรถขับหน้าด้วย ก็อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆของของทางเปอร์โยนะครับ ไว้ถ้ามีเวลาเราจะมาลงลึก แต่อันนี้อยากจะบอกว่าบริษัทรถยนต์นะครับที่จดทะเบียนยาวนานที่สุดของโลกเนี่ยคือเปอร์โยครับ และยังไงถ้าคุณชอบคลิปฝากตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เอจะทำข้อมูลข่าวพวกนี้ครับดีๆมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ฟังกัน ยังไงก็ฝากช่องทางของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ